ขอแนะนำวีลแชร์ไฟฟ้า รุ่น อินสปาย-แอล และ อินสปาย-แอล Plus รุ่นอัปเกรด สามารถใช้งานได้ สอง ระบบ ระบบไฟฟ้า และระบบผู้ช่วยเข็น ซึ่งตัวรถผลิตจากอลูมิเนียมอัลลอย แข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม มีเบาะเสริมรองนั่ง นุ่มสบาย ใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว มาพร้อมเบรกแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อผู้ใช้งานปล่อยมือจากจอยสติ๊ก รถจะหยุดโดยอัตโนมัติ ไม่ลื่นไหล แม้บนทางลาดชัน เสริมความปลอดภัยด้วยล้อกันหงาย บังคับทิศทางด้วยคันโยก สามารถหมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ต้องตีวงเลี้ยวกว้าง ส่วนวิธีใช้งานรีโมทคอนโทรล เฉพาะในรุ่น อินสปาย-แอล Plus จะมีคันโยกสำหรับบังคับทิศทาง มีปุ่มเพิ่มลดระดับความเร็ว ปุ่มแตร และมีปุ่มปรับเอนนอนพนักพิง สามารถปรับเอนพนักพิงได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา วิธีการพับเก็บวีลแชร์ เพียงปลดสลัดด้านหลัง และพับเก็บพกพาสะดวก นำขึ้นท้ายรถได้